สวัสดีครับผมโอมคน Rock หนัง ช่องรีวิวหนังสไตล์ชาว Rock วันนี้จะมารีวิวหนังเรื่อง Winnie the Pooh โหดเห็นหมี
Winnie the Pooh โหดเห็นหมี
ก่อนจะไปฟังรีวิวนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และก็คอมเมนต์เพื่อที่จะทำให้ช่องนี้โตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ Winnie the Pooh Blood and Honey เป็นหนังแนว Horror Thriller ที่ว่าด้วยเรื่องของคริสโตเฟอร์โรบินและกลุ่มผองเพื่อนที่ประกอบด้วย Winnie the Pooh Piglet Tigger Eeyore และ Rabbit ทั้ง 6 คนได้บังเอิญเจอกันในสมัยที่คริสโตเฟอร์โรบินยังเป็นเด็ก เมื่อคริสโตเฟอร์โรบินโต เขาต้องออกจากกลุ่มผองเพื่อน เพื่อที่จะไปเรียนเป็นแพทย์ที่มหาลัย หลังจากที่คริสโตเฟอร์จากไป กลุ่มผองเพื่อนที่เคยได้รับการช่วยเหลือจากคริสโตเฟอร์ก็ไม่สามารถดำเนินชีวิตปกติอย่างเคย เหมือนเมื่อก่อนที่คริสโตเฟอร์อยู่ ทุกตัวหิวโซ เนื่องจากไม่สามารถหาอาหารเองได้ จนวันหนึ่ง Winnie the Pooh ก็เลือกที่จะสละชีวิตเพื่อนในกลุ่มหนึ่งคน คืออียอเพื่อประทังชีวิตเพื่อนทั้งกลุ่ม หลังจากเหตุการณ์นั้น หัวใจทุกคนก็แตกสลาย และไม่สามารถไว้ใจมนุษย์ได้อีกต่อไป เหตุการณ์จะเป็นยังไงก็ต้องไปดูเองครับ กับหนังเรื่อง Winnie the Pooh Blood and Honey Winnie the Pooh โหดเห็นหมี เป็นหนังสยองทุนต่ำเพียง 120,000 เหรียญ ใช้เวลาถ่ายทำเพียง 10 วันเท่านั้น หลังจากลิขสิทธิ์ Winnie the Pooh ที่เขียนโดย A.A. Milne และนักวาดภาพประกอบชีพาร์ดหมดอายุลงในปี 2021 Rhys Frake Waterfield จึงเริ่มนำเรื่องราวของ Winnie the Pooh มาดัดแปลงให้เป็นภาพยนตร์สยองขวัญ โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่อง Wrong Turn และถ่ายทำใกล้ๆกับป่า Ashdown ต้นฉบับของป่า100 เอเคอร์ ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยครับว่าหนังสยองขวัญทุนต่ำเกรด B เรื่องนี้ทำรายได้ในสัปดาห์แรกไปถึงเกือบ 10 เท่าของทุนเลยครับ ต้องชมครับว่าทีมการตลาดหนังเรื่องนี้ทำได้ดี และ Rhys Frake Waterfield เลือกได้ฉลาดครับ ที่เอา Winnie the Pooh มาแปลงเป็นหนัง Horror Thriller ซึ่งมันทำให้หนังเรื่องนี้น่าสนใจมากๆ ที่เอาตัวละครน่ารักน่ารักในความทรงจำในสมัยเด็กของเรา เอามาไล่ฆ่าคน ขนาดในเมืองไทยครับ รอบที่ผมไปดู คนยังเยอะกว่าปกติครับ เยอะกว่าปกติหนังเกรด B ทั่วๆไป ซึ่งก็มีโอกาสที่จะทำให้หนังเรื่องนี้เกิดเป็นแฟรนไชส์ใหม่ แบบหนังเรื่องซอก็เป็นไปได้ครับ แต่หลังจากที่ผมได้ดูหนังเรื่องนี้ผมก็ต้องบอกว่า ผมไม่ชอบเลยครับ หนังบทแย่มากๆ หลายๆ จุดไม่ make sense เลยครับ การกระทำของตัวละครหลายๆ ตัว ดูขัดใจมากๆ ผมเห็นแล้วก็งงๆว่า เฮ้ยทำไมมันทำแบบนี้กันวะ และบางทีก็ใส่ตัวละครที่ไม่ได้แนะนำอะไรเลย แล้วก็แทบไม่มีความเกี่ยวข้องกับหนังเลยครับ ซึ่งเดี๋ยวท้ายคลิปหลังปิดคลิปรีวิวแบบไม่ spoil ผมจะมาสับในจุดที่ผมพูดไปเมื่อครู่ครับ ซึ่งผมจะมาพูดให้เห็นได้ชัดๆเลยครับว่าจุดไหนที่ผมไม่ชอบ ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับ ก็สามารถปิดคลิปตอนที่ผมพูดสโลแกนของช่องในช่วงท้ายนะครับ ที่ว่าหนังก็เหมือนกับอาหาร อันนั้นแหละครับ ปิดได้เลยครับ แต่ถ้าใครดูแล้ว หรือไม่คิดจะดูก็รอฟังได้เลยครับ หนังเปิดมาด้วย intro ที่เล่าเรื่องที่ผมพูดไปเมื่อต้นคลิปครับที่เป็นเรื่องย่อ ถ้าใครอยากดูเป็นคลิปเต็มๆนะครับ ทาง Major ก็ได้โพสต์ไว้แล้วนะครับ ในช่อง YouTube ของ Major เลย เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ที่ top comment นะครับ องก์ที่ 1 หนังเปิดมาให้เราได้รู้จักกับตัวละครคริสโตเฟอร์โรบินและแฟนของเขา พอจบองก์ที่ 1 หนังก็ขึ้น title ทำให้ผมนึกถึงพวกหนังสยองขวัญเกรด B สมัยก่อนๆเลยครับ เล่าพวกเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มของ Winnie the Pooh ว่าไปก่ออะไรไว้บ้าง ก่อนที่หนังจะเข้าองก์ที่ 2 แล้วพอหนังเข้าองก์ที่ 2 ครับ หนังก็แนะนำให้เราได้รู้จักกับกลุ่มตัวละครกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเป็นกลุ่มหลักของหนังเรื่องนี้ ที่กลุ่มตัวละครกลุ่มนี้จะมาทำอะไรเง่าๆให้พวกหมีภูได้ไล่เชือด ซึ่งเป็นการดำเนินเรื่องที่ค่อนข้างจะแย่ครับ แต่มันก็มีสิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะครับ คือวิธีการฆ่า เพราะว่าหนังเรื่องนี้ใช้ความเป็นเรท R ได้คุ้มสุดๆเลยครับ เลือดเป็นเลือด สมองเป็นสมอง เละเป็นเละ แต่บางฉากกล้องก็จะหลบมุมตอนฆ่า ไม่ให้เราเห็นจะๆไม่ใช่เพราะกลัวหนังรุนแรงเกินไป แต่ด้วยงบที่จำกัดจำเขี่ยนะครับ บางฉากการฆ่าที่มันจะทำให้หนังทุนสูงขึ้นโดยที่ไม่จำเป็น เขาก็เลือกหลบมุมเอาครับ เพื่อ save งบประมาณ อันนี้เข้าใจได้ครับ ซึ่งกรรมวิธีการฆ่าเขา create ค่อนข้างดีเลยครับ ฆ่าได้โหดและสะใจมากๆครับ แต่เรื่องบทและการดำเนินเรื่องนี้ <laughs> เป็นปัญหามากครับ เป็นปัญหาทั้งองก์ที่ 2 ไปเลยครับ แล้วพอเข้าสู่องก์ที่ 3 หนังก็ยังมีปัญหาเรื่องบทอยู่ดีครับ แต่ก็ยังโอเคที่ตอนจบจบแบบนั้น ไม่ได้จบแบบหนังสยองขวัญไล่เชือดทั่วไป แต่มันก็น่าหงุดหงิดที่คือแบบมันอยู่ดีๆมันก็ตัดจบขึ้น title เลยครับ เหมือนคนไม่เคยทำหนังมาเลยครับ อยู่ดีๆก็ fade ดำแล้วขึ้น title แบบงงๆเลยครับ หนังปกติจะมีจุด landing ก่อนที่หนังจะขึ้น title ใช่ไหมครับ แต่หนังเรื่องนี้ไม่มีเลยครับ พอฉากจบฉากนั้นจบปุ๊บ หนัง fade ดำตัดขึ้น title อะไรครับเนี่ย ผมนี่เกาหัวเลยครับตอนนั้น เมื่อกี้พูดเรื่องของการ edit ไปนิดหน่อยแล้วนะครับ งั้นผมขอมาพูดเรื่องของการ edit กันต่อกันเลยดีกว่าครับ นอกจากจุดก่อนขึ้นเครดิตจบหนังนะครับ ระหว่างเรื่องครับ มีหลายจุดที่หนังอยู่ดีๆ ก็ fade ดำไปเลยครับ ทั้งๆที่ฉากนั้นนะครับ มันต่อเนื่องกันนะครับ และก็เป็นหลายครั้งเลยครับ ซึ่งมันน่าหงุดหงิดมากเลยครับ ถ้าคนทำหนังเรื่องนี้จ้างคน edit ที่มีประสบการณ์มากกว่านี้นะครับ จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลยครับ ตัดต่อได้แย่มากๆครับ แต่สิ่งที่ผมชอบในหนังเรื่องนี้มากๆเลยก็คือ งาน prop ครับ งาน prop ทำได้ดีมากๆเลยครับ ตัวละครกลุ่มหมีพูนะครับทำหน้ากากออกมาได้สมจริงมากเลยครับ ถึงเราจะดูออกนะครับว่ามันเป็นหน้ากากหมีพู แต่ตัวหน้ากากครับ มันขยับได้เหมือนจริง เหมือนหน้าของสิ่งมีชีวิตจริง ๆ เลยครับ ซึ่งน่าทึ่งมากเลยครับ ถ้าเทียบกับทุนหนังที่ใช้เพียงแค่ 120,000 เหรียญ พวก prop มันทำได้ดีเกินทุนสร้างมาก ๆ เลยครับ พวก prop ตอนฉากโดนฆ่าก็สมจริง เละเทะ น่าสยดสยอง เลือดเป็นเลือด สมองเป็นสมองครับ และนอกจากนั้นนะครับ พวก prop ที่ราคามันจะแพงๆนะครับ ที่จะต้องเอามาทำลายในหนัง ตัวอย่างเช่น รถทีมงานก็ฉลาดเลือกนะครับ ที่เอารถที่มันจะพังแหล่ไม่พังแหล่แล้วนะครับ เอามาเผา เอามาชน แสดงให้เห็นความฉลาดแกมโกงของโปรดิวเซอร์ของหนังเรื่องนี้เลยครับ แต่มันก็แลกมาด้วยความสมจริงที่น้อยลงครับ ส่วนเรื่องของ Sound Score อันนี้พอใช้ได้ครับ บางจุดก็เลือก sound เพื่อให้หนังได้บรรยากาศที่กดดันเลือกได้ดี แต่บางจุดก็เลือก sound ไม่ค่อยเข้ากับหนังเลยครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าพอไปวัดไปวาได้แหละครับ ถัดมาเรื่องของการแสดง นักแสดงเล่นกันได้ค่อนข้างแย่เลยครับ ผมดูจากตัวอย่างที่เป็นซาวด์แทร็กมันจะมีตัวละครหญิงที่เป็นแฟนพระเอกนะครับ พูดขึ้นมา การพูดยังมีความแข็งๆอยู่ครับ ผมรู้สึกว่ามันแข็งๆอยู่ครับ
Christopher, we need to leave. Now.
แต่พอผมมาดูในหนังจริง คือผมอยู่ต่างจังหวัดครับ รอบที่ต่างจังหวัดก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่พากย์ไทย ซึ่งเป็นทีมพากย์ทีมโปรดของผมเลยครับ คือทีมพากย์พันธมิตร มันเลยทำให้กลบการแสดงเวลาพูดของแต่ละตัวละครได้พอสมควรครับ แต่การ acting บางตัวละครก็ล้นไปเยอะเลยครับ แต่บางตัวละครก็ขาดไปเยอะเหมือนกันครับ แต่ก็เข้าใจครับว่าหนังมันทุนต่ำคงไม่สามารถที่จะเลือกพวกนักแสดงเบอร์ใหญ่ ๆ ได้ แต่คนที่แสดงดีที่สุดในเรื่องนี้ก็คือหมีพูครับ เพราะมันไม่มีบทพูดครับ แต่จริงๆแล้วตัวหนังทำได้ดีนะครับ ดีไซน์ตัวละครนี้ออกมาได้น่ากลัว แค่ยืนเฉยๆ เห็นหน้าหมีพูก็หลอนมากแล้วครับ สรุปคะแนนหลังหักจุดที่ไม่ชอบของหนัง Winnie the Pooh โหดเห็นหมี ผมขอให้คะแนนไว้ที่ 3.5 คะแนนครับ ถึงผมจะให้คะแนนน้อยเนื่องจากหลายๆ จุดของหนังทำได้แย่มากๆ แต่หนังก็มีจุดดีของมันนะครับ หนังมันยังมีความสนุก ความบันเทิงในการไล่ฆ่าอยู่ สำหรับคนที่ชอบความสยอง ความเลือดสาด ก็ไม่ควรพลาดกับหนังเรื่องนี้ครับ ซึ่งตัวผมก็ enjoy กับหนังเรื่องนี้ ไม่ได้รู้สึกเสียดายเวลาหรือเสียดายเงินเลยครับ enjoy กับความ create ในวิธีการฆ่า และความน่าสยดสยองของมันครับ ก่อนจะจากกัน หนังแต่ละเรื่องก็เหมือนกับอาหารครับ ลิ้นรับรสของคนเราไม่เหมือนกันฉันใด รสนิยมของการดูหนังของคนเราก็ไม่เหมือนกันฉันนั้น และหลังจากนี้ก็จะเป็นการสับในจุดที่ผมหงุดหงิดว่า เฮ้ย มันทำอย่างนั้นทำไมวะ ซึ่งก็จะมีการ spoil จุดสำคัญอยู่ครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูกำลังจะไปดูก็ปิดได้เลยครับ แต่ถ้าใครที่ดูแล้ว หรือไม่คิดจะไปดูก็มาฟังกันได้เลยครับ เริ่มต้นเลยครับ เปิดมาฉากที่แฟนพระเอกโดนพิกเลตรัดคอ แทนที่พระเอกมันจะต่อยพิกเลตเพื่อให้มันคลายโซ่รัดคอ แต่พระเอกมันก็พูดอย่างนั้นแหละครับ ให้ปล่อยปล่อยปล่อย พูดจนแฟนมันตายอะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ ถัดมาพอเข้าเรื่องหลัง title อะครับ ฉากที่เพื่อนนางเอกที่มาทีหลังที่คุยโทรศัพท์ พอเจอหมีภูครับ แทนที่จะหาทางวิ่งกลับไปที่รถ ดันวิ่งไปที่อื่นซะงั้นเลยครับ แล้วก็ยังไม่บอกอะไรคนในสายด้วยครับ ตอนที่คุยกัน แทนที่จะโทรบอกว่าให้แจ้งตำรวจนู่นนี่ มีอะไรสักอย่างมาไล่ฆ่าครับ ถ้าเขียนบทมาดีกว่านี้ เราคงจะได้เห็นว่าทิศทางของหมีภูเป็นทิศทางที่เราจะวิ่งไปเอารถ จะได้ตัดความไม่ make sense ออกไปครับ แล้วก็เรื่องของโทรศัพท์ อาจจะทำให้โทรศัพท์หล่นแตก ไม่สามารถใช้งานได้อะไรประมาณนี้ เพื่อจะลบจุด plot hole อีกครั้ง และก็ยังไม่พอครับ ตอนที่หมีภูฆ่านางทำไมต้องดึงเสื้อให้เห็นหน้าอกด้วยครับ คือกลัวคนดูบ่นว่าหนังเรท R ไม่มีฉาก nudity เหรอครับ ถัดมาฉากสาวอาบน้ำในอ่างน้ำพอถ่ายเซลฟี่ติดหมีภู แทนที่จะโทรแจ้งตำรวจว่ามีคนโรคจิตถ้ำมอง ไม่ทำครับ แช่น้ำต่อใช้เลย สุดท้ายโดนหมีภูขับรถเอาล้อรถมาหมุนเหยียบหัวเละ ตาถลนออกจากเบ้า อันนี้สมกับความง่าวของตัวเองเลยครับ แต่มันก็น่าแปลกใจนะครับ คือหมีภูขับ BM มันเอา BM มาจากไหนวะ แล้วมันขับรถเป็นด้วยเหรอ โอ้โห สุดยอดเลยครับ ต่อมาตอนที่นางเอกเพิ่งนึกได้ว่ามีปืนถือปืนออกมาเห็นมีผู้ถือมีดหันหลังอยู่แทนที่จะยิงดันไม่ทำอะไรเลยดูเฉยๆ คือยิงเข้าไม่เข้าไม่รู้แหละครับแต่มันต้องยิงไว้ก่อนสิครับ ต่อมาตัวละครที่เป็น LGBTQ+ ที่เป็นผู้หญิง2คน คนหนึ่งโดนค้อนทุบหัวเป็นรูรูปค้อนอีกคนรอดโดนจับตัวไปกลุ่มนางเอกไปช่วยนางเอกถือปืนไปด้วยนะครับไปช่วยแล้วไปเจอพระเอกพอช่วยพระเอกแล้วก็ได้ยินเสียงผู้หญิง พอกลุ่มนางเอกไปเจออ้าวตัวละครใหม่ไม่มีที่มาที่ไปแล้วก็แทนที่จะรีบช่วยนะครับคุยกันอยู่นั่นแหละครับคุยกันเป็น 2-3 นาทีเลยครับ เห็น acting ดูกลัวกันมากเลยครับ แต่มันก็ยังมานั่งคุยบ้าอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้ครับแทนที่จะรีบช่วยแล้วรีบหนีไป พอช่วยเสร็จครับมันยังมานั่งคุยกันอีกครับ แม่สุดยอดเลยครับแล้วไม่พอนะครับ นางเอกที่ถือปืนมาครับนั่งคุยกันแล้วแล้วมาโดนตัวละครใหม่แย่งปืนไปอีกตัวละครใหม่จะเอาไปยิงพิกเลตเพราะทำหน้าแกเสียโฉมพอเจอพิกเลตครับไม่รู้อะไรเข้าสิงพล่ามนู่นพล่ามนี่สุดท้ายโดนฆ่าจากความง่าวของตัวเองไปอีกคนครับ ต่อมาตอนที่ตัวละครกลุ่มนางเอก3คนนั่งหลบอยู่หลังกล่องนะครับพิกเลตกับหมีภูได้ยินเสียง นางเอกกับสาวแว่นวิ่งหนีไปแล้วแต่ตัวละครที่เป็น LGBTQ+ ไม่ยอมหนีนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับพอพิกเลตมาเจอตัวละครหญิงตัวนี้ก็โชคดีได้ค้อนครับได้ค้อนปุ๊บเอามาทุบพิกเลตจนสลบแต่แทนที่จะฆ่านะครับยังมีเวลาเอาพิกเลตครับไปมัดที่จุดที่เจอตัวละครใหม่ครับ คือรอให้มันตื่นแล้วค่อยฆ่าเวลาเยอะเนาะ แทนที่จะทุบให้มันตายไปตั้งแต่แรกนี่ต้องเสียเวลาลากมาผูกแล้วก็เอามายืนพล่ามอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดสุดท้ายโดนหมีภูตามมาเอามีดเสียบปากทะลุคอตาย ตายจากความง่าวของตัวเองไปอีกคนครับ ถัดมาฉากก่อนจะจบนางเอกได้รถแล้วนะครับตอนที่เจอผู้ชาย4คนนะครับนางเอกขึ้นไปนั่งเป็นคนขับแล้วนะครับแล้วก็มีสาวแว่นอยู่ข้างๆอีกคนนึงและไอ้4คนนั้นก็ไปรุมตีหมีภูแล้วทำอะไรหมีภูไม่ได้สุดท้ายโดนหมีภูฆ่าตายไป4คน คือนางเอกมีเวลาตั้งเยอะให้ใส่เกียร์อาแล้วถอยรถขับหนี นี่ไม่ทำจ้า นั่งรออยู่นั่นแหละรอให้หมีภูมันฆ่าไอ้4คนเสร็จแล้วค่อยไปขับรถชน คือมันโดนรุมตีขนาดนั้นมันยังไม่เป็นไรอะครับแล้วขับรถชนคิดล่ะครับว่ามันจะตาย ก็เห็นอยู่มันฟันแทงไม่เข้า สุดท้ายมันเกาะรถไป แล้วก็ฆ่าสาวแว่นแล้วสุดท้ายพระเอกมาช่วยขับรถที่ผมบอกในเรื่องของ prop ที่ผมชอบอะครับที่รถมันจะพังแหล่ไม่พังแหล่แล้วนะครับ ขับไปชนหมีภูแล้วหมีภูไม่ตาย สุดท้ายจับนางเอกมาเชือดคอแล้วก็ตาย ซึ่งเป็นการตายจากความง่าวของตัวเองที่ไม่ยอมถอยรถออกไปตอนที่ผู้ชาย4คนโดนฆ่า สมแล้วครับ ตัวละครแต่ละตัวนี่ง่าวจนผมไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยครับ คือเข้าใจนะครับ หนังแนวไล่เชือด มันจะมีตัวละครง่าวๆแบบนี้แหละครับ เช่นพวก Scream Texas Chainsaw Jeepers Creepers หนังพวกนี้ก็มีตัวละครแบบนี้แหละครับ แต่เรื่องนี้ครับ คือมันง่าวทุกตัวจนน่าหงุดหงิดครับ แต่มันก็สะใจดีนะครับ ตอนที่มันโดนฆ่าจากความง่าวของตัวเองครับ ผมเลยไม่มีความรู้สึกลุ้นให้ตัวละครง่าวๆพวกนี้รอดไปได้ครับ ผมเลยชอบตอนจบที่นางเอกโดนเชือดคอ สมกับความง่าวที่นั่งรอผู้ชาย4คนโดนฆ่า แล้วไม่ขับหนีไปครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการสับเละ ชอบแบบนี้ก็อย่าลืมบอกกันด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าผมเจอหนังแบบนี้ ผมจะเอามาสับเละช่วงท้ายคลิปแบบนี้อีกครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ง่าวมันทุกตัวละครเลยครับ